ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง MMSS Publishing ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดนิยายดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Welcome to MMSS Publishing, your audiobook channel. Don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell so you don't miss any upcoming episodes. Thank you all.
บทที่ แปด คุณหวังกับเวลา ศิครินทร์กลืนน้ำลายอึกใหญ่ รู้สึกหวั่นไหวไปกับผู้ชายตรงหน้า คุณหวังอยู่ในตำแหน่งผู้คุมเกม จะพูดอะไรก็ได้ แต่สำหรับเขาที่อยู่ใต้เวลาจำกัดเป็นเงื่อนไข เมื่อคิดว่าเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกันแบบนี้เหลือไม่ถึงสองเดือน อาการจี๊ดจี๊ดผุดขึ้นในอกเสียอย่างนั้น ผมรอให้คุณหวังพิสูจน์อยู่นะครับ เด็กหนุ่มหน้าแดงอยากจะตบปากตัวเองที่กล้าพูดอะไรแบบนี้ สัมผัสนุ่มบนริมฝีปากทำเอาเคลิ้ม ในที่สุดก็มากกว่าจุ๊บแบบเด็กๆ